มาตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดไอยรานะครับ ซึ่งตลาดนี้ก็จะมีทุเรียนค่อนข้างที่จะหลากหลายพอสมควรเลยทีเดียวครับ ก็มีหลายร้านนะครับ ให้เราเลือกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็อยากให้ดู หลายๆร้านก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบราคากันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุเรียนก็มี หลายราคานะครับ ตั้งแต่ราคาหกสิบเก้าบาทก็มีครับ เริ่มต้นนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ เป็น ร้านทุเรียนนะครับ ที่เรียงรายกันอยู่ ทั่วทั้งตลาดเลยนะฮะ ข้างในนู้นก็มีนะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ พิกัดตรงนี้ก็จะตั้งอยู่ที่ ตรง คลองสองนะฮะ คลองหลวงปทุมธานีนั่นเองนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียนเช่นกันนะฮะ มีทั้งแบบปอกเปลือกแล้วก็ มีทั้งเป็นลูกนะฮะ ให้เลือกสรรนะฮะ ค่อนข้างที่จะหลากหลายร้านแล้วก็หลากหลายราคา แตกต่างกันออกไปนะฮะ คนมาซื้อทุเรียนนะฮะ เรียงรายไปด้วยร้านทุเรียนนะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นมังคุดนะครับโลละยี่สิบบาท นี่นะมังคุดโลละยี่สิบบาท โอ้โห พามาดูบรรยากาศต่อนะ จะเห็นว่าทุเรียนนะครับราคาค่อนข้างที่จะหลากหลายอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับเช่นร้านนี้นะครับมีราคาหกสิบบาทแล้วก็ห้าสิบบาทก็มีครับ นี่นะราคาหกสิบบาท ห้าสิบหกสิบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียนเช่นกันนะฮะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะจะมีทุเรียนอยู่ข้างในอีกร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านนั้นก็ เขาขายปลีกแล้วก็ขายส่ง ราคาเริ่มต้นที่ หกสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งผมก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้ดูร้านนี้ มีทุเรียนค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นแบบปอกแล้วนะฮะ เหลืองอลามเลยนะครับ บางร้านก็จะมีมังคุดมีผลไม้ ตามฤดูกาลมาวางหน้าร้านด้วยนะครับ อย่างร้านนี้ก็มีทุเรียนแล้วก็ลำไยนะครับ นี่ทุเรียน ส่วนฝั่งข้างในนะฮะ ก็จะเป็นร้านที่ผม เคยมาซื้อแล้วสองครั้งนะฮะ ข้างในโน้นนะครับ นี่นะครับทุเรียน โลละหกสิบเก้าบาทนะครับ ซึ่งผมก็มาซื้อไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับร้านนี้ก็ เนื้อก็ค่อนข้างใช้ได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับ พิกัดก็คืออยู่ที่ตลาดไอยรานะครับ ก็ในรอบ หลายปีที่ผ่านมาก็ปีนี้ถือว่าเป็น เรื่องดีของคนที่ชอบกินทุเรียนก็คือได้กินทุเรียนที่มันถูกลงนะครับ ในราคาที่มันจับต้องได้นะครับ ก็คือราคา หกสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ